เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณฟังคุณผู้ชม ปีนี้สงสัยจะเจอวิกฤตแล้งนะครับมันจะซ้ำเติมให้เศรษฐกิจประเทศในช่วงครึ่งปีหลังดิ่งลงเหว
อืม ใช่แล้ว สถานการณ์มันส่อมาให้เห็นนะคะในวิกฤตแล้ง
น่ากลัวนะน่ากลัว คือจริงๆเนี่ยฝนมันควรจะมาฝนนะมันควรจะมาตั้งแต่สัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภา แต่ปรากฏว่านี่มันจะเข้าสัปดาห์ที่สองนี่มันเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนาแล้วนะครับ
มิถุนา อืม
ฝนก็ยังไม่มา
ใช่ ไม่มาในจุดที่จะให้ไปนะคะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าขณะนี้น้ำในเขื่อนโดยเฉพาะสี่เขื่อนหลักจึงเหลือใช้แค่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรใช้ได้แค่อีกยี่สิบวันเท่านั้นเองนะฮะ
ใช่แล้ว ไม่งั้นวิกฤตหนักนะคะ
ประเด็นของมันก็คือต้องหยุดส่งน้ำเพื่อทำการเพาะปลูกมันจะกระทบฤดูการเพาะปลูกปี
อืม
ห้าแปดทับห้าเก้า
อันนี้น่าจะกระทบโดยตรงนะคะ
ไปสอบทานข้อเท็จจริงตรงนี้กันดีกว่า
ไปตรวจสอบเรื่องนี้กับคุณสุเทพน้อยไพโรจน์นะคะ รองอธิบดีกรมชลประทานนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรองอธิบดีคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณดนัยและคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมตั้งประเด็นได้ได้ถูกต้องนะครับท่านรองครับก็คือฝนมันทิ้งช่วง
คือตอนฝนเนี่ยนะครับยัง ยังไม่มาเป็นปกติเลยนะครับ
อืม
หรือ
ค่ะ
ครับ
จะบอกว่าทิ้งช่วงตั้งแต่ต้นฤดูก็ว่าได้
ใช่
อืม
นะครับ
ใช่ใช่
ตั้งแต่พฤษภา
ทิ้งช่วงตั้งแต่ต้นฤดูเลย
มันควรจะมาตั้งแต่สัปดาห์ที่สามของเดือนของเดือนพฤษภา
ใช่ครับคือกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าเข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภา
ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
พอประกาศได้ไม่กี่วันนะครับปริมาณฝนก็ลดน้อยลงไปอีก
อืมฮึ ครับอืม
นะและไม่ต่อเนื่องเลย
อืม
ไม่มีการกระจายตัวในพื้นที่ต่างๆเลย
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับ ปริมาณฝนที่เราลองตรวจสอบดูนะครับ ว่าเดือนพฤษภาเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคกลางเนี่ย
ครับ ครับ
ฝนค่อนข้างจะต่ำมากต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยนะครับ
อืม
ในภาคเหนือเนี่ยถึง
ครับ
ต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
โอ้ ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ
ภาคกลางต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
หกสิบเก้าเหรอฮะ
ค่ะว่า
ห้า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ลองไปเทียบดูกับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
ซึ่งฝนน้อยอยู่แล้วด้วยนะครับ
อืม ห้าห้าห้า
ค่ะ
ก็ยังน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสอง และ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ก็
โอ้น้อย
โอ้โห
คือภาคเหนือเนี่ย
กว่ามากเลย
น้อยกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
อืม
ภาคกลางน้อยกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
อืม
นี่นะครับ เป็น เป็นสิ่งที่เราต้อง ระวังอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากน้ำที่เราระบายลงมาเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกเนี่ยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ต้นฤดูเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะในลุ่มเจ้าพระยา ซึ่งถึงฤดูการเพาะปลูกเขาแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นน้ำที่ใช้จากเขื่อนทั้งสิ้น
อืม
อ๋อ น้ำจากเขื่อนนะ
นะครับ
ครับ
คะที่เพาะปลูกขณะนี้
เนี่ยคือเขื่อนก็มีประโยชน์ตรงนี้นะครับ
อืม
ครับอืม
ทำให้เกิดเริ่มเกิดความเสี่ยงแล้วว่า
อืม
น้ำที่อยู่ในเขื่อนณปัจจุบันมันเหลือน้อยเต็มที
มันเหลือใช้ได้แค่ยี่สิบวันเท่านั้นเหรอฮะ
ถ้าแล้ว ใช่ครับตอนนี้นะครับมา อย่างที่ทางท่านพิธีกรบอกว่า พันเจ็ดร้อย นะเมื่อวานนะนะไม่ใช่เมื่อวานนะประมาณ พันห้าร้อย กว่า
อุ้ยพันห้า
โอ้
วันนี้เหลือครับ
ร้อยกว่าล้านลูกบาศก์เมตร
วันนี้เหลือเท่าไหร่คะ
อ่า วันนี้นะครับเมื่อเช้านี้เหลืออยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้าน
โอ้ยลดลงเรื่อยๆถึงไหม
ใช้ได้กี่วันฮะสิบห้าวัน
ก็ใช้ได้ประมาณนะถ้าเขาปล่อยวันละหกสิบ
คะ
หกสิบล้านนะก็ใช้ได้ประมาณยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวัน
อืมยี่สิบกว่าวัน
เพราะปัจจุบันเราปล่อยอยู่ประมาณเราระบายอยู่ประมาณวันละหกสิบสองล้าน
อืม อืมครับ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนนี้ กรมชลประทานจึงรีบนัดประชุมนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
โดยเฉพาะกรมอุตุนิยมวิทยาและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลย
ครับ
อืม
นะครับวันนี้เราจะมีการประชุมทั้งสิบหน่วยงานเนี่ย
สิบหน่วย
ค่ะ
จะลองประเมิน
งานอืม
สถานการณ์กันใหม่ว่า
ครับ
อืม
หนึ่งฝนเป็นอย่างไร
อือหือ
ค่ะ
ถ้าฝนเนี่ยลักษณะฝนไม่ดีนะครับในอนาคตไม่ดีไม่สม่ำเสมอ
ครับ ครับ
อืม
นะครับน้ำในอ่างเนี่ยเราก็คงจะใช้อย่างที่ผมเรียนว่ายี่สิบกว่าวันก็คงจะหมดสิ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ดังนั้นมึงจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งว่าน้ำจำนวนที่เหลืออยู่น้อยนิดเนี่ย
อือหือ
จะต้องเตรียมไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคก่อนนะครับ
อือหือครับ
อืม
และการรักษาระบบนิเวศไม่ใช่เฉพาะคนกรุงเทพนะครับ
ครับ
ในรายทางที่ลำน้ำไหลผ่าน
ครับ
ตั้งแต่จังหวัดตากจังหวัดอุตรดิตถ์ลงมานะครับทั้งหมดแหละ
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือคนในภาคกลางทั้งหมดก็ใช้น้ำจากลำน้ำสายหลักในลุ่มเจ้าพระยา
ครับ ครับ ครับ
นะครับข้างบนกับปิงน่านทั้งหมดนะครับ
อืม
ครับในส่วนนี้
อือหือครับครับ
นะครับเราต้องการให้คนมีน้ำกินน้ำใช้ก่อน
ถ้าถ้าถ้ามันทิ้งช่วงจริงๆนะฮะประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะฮะสิ่งที่จะกระทบทันทีก็คือเราต้องหยุดส่งน้ำเพื่อทำการเพาะปลูกมันจะกระทบฤดูการเพาะปลูกปี ห้าแปดทับห้าเก้า โดยเฉพาะอย่างข้าวนาปีอย่างเข้าใจง่ายๆเห็นง่ายๆ
ครับ
อืม
ข้าวนาปีซึ่งมันควรจะแต่ดำนากันได้แล้วล่ะมันก็ต้องเลื่อนกันออกไป
ครับ
และเลื่อนไม่มีกำหนดด้วยถูกไหมฮะ
ในลุ่มเจ้าพระยานะครับ
ค่ะ
เลื่อนไม่มีกำหนดด้วยถูกไหมฮะ
ในลุ่มเจ้าพระยาที่ผมเรียนไว้ปกติจะปลูกวันที่หนึ่งแต่ในลุ่มอื่นๆหรือในลำน้ำสายอื่นในพื้นที่ภาคอื่นๆจะปลูกประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ
กรกฎา
อืมกรกฎา
ต้องเข้าใจอย่างนี้ฉะนั้น
อืมอืมอืม
ค่ะ
จะจะมีผลกระทบในช่วงแรกก็คือ
ลุ่มเจ้าพระยา
ของพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา
ลุ่ม
อืม
ท้ายเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เท่านั้นในพื้นที่ประมาณเก้าจุดหก
เจ้าพระยา อืมฮึ
ล้านไร่
ก็จะโหด
ปัจจุบันปลูกไปแล้วนะครับประมาณ สองจุดแปด ล้านไร่
ครับ
โอ้ค่ะ
หรือประมาณเอาผมตีให้สามล้านไร่จะเหลืออยู่ประมาณหกล้านกว่าไร่
อืม
ค่ะ
อืมครับ
หกล้านกว่าไร่อันนี้เนี่ยอย่างไรเนี่ยนะครับ
อือฮึ
คงได้รับผลกระทบแน่นอนในการที่ต้องเลื่อนออกไปก่อน
ครับ
อืม
อ่าชะลอการเพาะปลูกไปก่อน
ครับ ครับ
รอฝนมาอีกสักพักก่อนซึ่ง
และ
อืม
ปกติแล้ว
ถ้ามันทิ้งช่วงยาวนี่ก็ยุ่งเลยนะฮะ
ทิ้งช่วงยาวก็ยุ่ง
นี่ยุ่งเลยนะฮะวิกฤตเลยนะฮะ
นี่กระทบแน่ๆวิกฤตเลย
ครับ
และประธานโทษสาม
ก็
สองจุดแปดหรือสามล้านไร่ที่เขาปลูกไปแล้วก็ใช่ว่าจะรอดนะถ้ามันทิ้งช่วงหนักๆ
ก็เรานะครับกรมชลประทานนะครับก็ไม่อยากให้เกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่
ค่ะ อืม
อืม
นะครับไปถึงน้ำอุปโภคบริโภคและพืชและหรือไอ้ข้าวที่ปลูกไปแล้วประมาณใกล้ๆสามล้านไร่เนี่ย
อืม ครับ
นะครับจะต้องสงวนน้ำตรงนี้เอาไว้ประคองสถานการณ์ก่อน
ครับ ครับ
อืม
อ่าก็ยังมั่นใจว่ายังมีฝนลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับในพื้นที่
อือฮึ เล็กน้อย เล็กน้อยนะฮะ
นะครับเล็กน้อยในพื้นที่ นะครับฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมสรรพกำลังของเราโดยเฉพาะไอ้เครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ต่างๆต้องเตรียมไว้ช่วยเกษตรกรด้วย
อืมอืม ครับ
ตรงไหนมีน้ำอาจจะต้องสูบไปเสริมเอาไว้ให้
อืมครับ
อืมค่ะ
นะครับ
ครับ
ในพื้นที่ที่ปลูกไปแล้วนะครับในพื้นที่ที่ปลูก
ครับ
ค่ะ
ไปแล้วครับ
ครับ โอ้ ฟังดูน่ากลัวนะฮะ สำหรับ เอ่อ พื้นที่อื่นๆที่เขาจะเริ่มลงมือปลูกกันในช่วงกรกฎาคมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อืม จะเจอวิกฤตแล้งหรือไม่
จะ
ครับก็ต้องรอรอดูปริมาณฝนนะครับ
ถูกไหมฮะ อืม
ค่ะ
ครับ
ความน่าจะเป็นเนี่ย ความน่าจะเป็นเนี่ยนะฮะ เห็นวันก่อนก็ไปบวงสรวง
ครับ
<laughs> พระพิรุณกัน
ครับ
อันนั้นความน่าจะเป็นเนี่ย จากประสบการณ์บวกสัญชาตญาณและก็ข้อมูลอะไรต่อมีอะไรคิดว่า ฝนจะทิ้งช่วงยาวไหมฮะปีนี้
จากข้อมูลนะครับยังไม่ค่อยแน่ชัดซึ่งจะมีการประชุมกันวันนี้นะครับ
อืม วันนี้นะฮะอืม
วันนี้จะคุยกับกรมอุตุอีกทีหนึ่งใช่ไหม
วันนี้แต่โดยปกติแล้วเนี่ยผมต้องเรียนว่า ฤดูกาลบ้านเราเนี่ยจะมีการทิ้งช่วงของฝนนะครับประมาณปลายเดือนมิถุนาต่อเนื่องไปถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
หรือบางครั้งทิ้งช่วงไปถึงประมาณอาทิตย์ที่สามของเดือนกรกฎาคมด้วยซ้ำ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วถึงจะมีฝนเข้ามาสม่ำเสมอใหม่ในช่วง ปลายกรกฎาคม
ปลายกรกฎา
ครับ
ต่อเนื่องสิงหา
ไป
ครับ
กันยา
ครับ
นะครับในส่วนนี้คือนี่คือประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงระยะเวลาวิกฤตเนี่ย ก็น่าจะอยู่ที่ช่วงจากนี้ไปไปถึงประมาณอาทิตย์ที่สาม
ของกรกฎาคม
ครับ
ของเดือนกรกฎาคม
ครับ
โอ้
ครับ
ยาวเลยนะคะ
สมมุติว่า สมมุติว่าปาฏิหาริย์นั้นนะครับ เอ่อมันมีฝนลงมาบ้างเล็กน้อยนะฮะ
ครับ
ข้าวนาปีเนี่ยมันอาจจะประคับประคองกันไปได้
ครับ ครับ
แต่ว่ามันจะไม่เหลือน้ำสำหรับใช้ข้าวนาปรังหลังปีใหม่ ปีหน้า
ครับ
คราวนี้มันก็จะอย่างยาวเลยถูกไหมฮะ
ครับ
โอเค เอาละครับ วันนี้จะประชุมกันกี่โมงครับ ท่านรองฮะ
ประชุมสิบโมงครับ
โอเคโอเค
อ่าเดี๋ยววันนี้
สิบโมงเช้า
โอเค
รอดูผลกัน
ครับ
เอาละครับ
นะคะ
ครับแล้วคงจะต้องสรุปทุกอย่างให้เสร็จวันนี้ทั้งหมดนะครับ
เอาละครับขอบพระคุณ โอเคขอบพระคุณฮะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณฮะ สวัสดีฮะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ รองอธิบดีกรมชลประทานนะคะ คุณสุเทพน้อยไพโรจน์ก็เป็นประธานคณะอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำรุ่มเจ้าพระยาด้วยวันนี้จะมีการประชุมกัน สิบ หน่วยงานค่ะ
คือสถานการณ์มันต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ
ห้าสิบเจ็ด
ที่เศรษฐกิจในภาคต่างจังหวัดเนี่ย มันละลายตัว
อืม
เอ่อ มันมีคำที่พ่อค้าที่ผู้ประกอบการเขาใช้กันติดปากขณะนี้ เขาบอกว่าเงิน เงินในตลาดต่างจังหวัดมันแห้ง มันเหือด
อืม ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินมันเหือด
ในระบบ
มันแห้งทั้งตลาด
โหฟังแล้วเศร้าเลย อืม
เอิ่ม อาการอย่างนี้คนกรุงเทพส่วนกลางยังไม่ค่อยรู้สึกแต่สักพักมันจะอาการ
อืม มันจะกระจายมาถึง
เงินแห้งหายไปจากตลาดมันจะลามเข้าส่วนกลางถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็หวังว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อะไรตัวมีอะไรจะประคองให้มันอยู่ตัวการส่งออกก็คงยังจะติดลบอย่างนี้แหละ
เออ ก็ต้องรอรุ้น
มันก็หวังไม่ได้ แต่
หวังจากเกษตร
ถ้า ฝนฟ้าอากาศซ้ำเติม
โอ้โห มันซ้ำเติมอะจากแย่อยู่แล้วมันแย่หนักอะ
ถ้าฝนฟ้าอากาศมันซ้ำเติม
อืม มันกระทบนะ
ถูกไหม
ตอบยากเลยอันเนี้ยมันมันมันซ้ำเติม
เพราะฟังดูฟังไปฟังมาขณะนี้ณนาทีนี้
อืม
น้ำในเขื่อนหลักๆเนี่ยที่จะป้อนพื้นที่เพาะปลูกปีการผลิตใหม่ ห้าแปดทับห้าเก้า อย่างเช่นข้าวนาปีซึ่งมันควรจะลงมือปลูกแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเหลือพอใช้แค่ยี่สิบวัน
ใช่แล้ว
ถ้าฝนยังทิ้งช่วงต่อเนื่อง
อืม วิกฤตนะ
เขาต้องหยุดส่งน้ำป้อนพื้นที่เพาะปลูก
ค่ะ
อย่างตัวอย่างข้าวนาปีง่ายที่สุดข้าวนาปีขณะนี้เฉพาะลุ่มเจ้าพระยาเนี่ย เก้าจุดหก ล้านไร่
ทั้งหมดนะ ปลูกไปแล้ว
ปลูกไปแค่
สองจุดแปด
สองจุดแปด ไม่เกินสามล้านไร่ที่เหลือรอน้ำและถ้าน้ำไม่มาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ยังรอ ทำไงล่ะ ใช่ อันนี้แหละค่ะ
และไอ้สามล้านไร่ที่ปลูกไปแล้วเนี่ยคิดว่าจะรอดเหรอถ้า
ถ้าเกิดมันแรงหนักแบบนี้อีก
ถ้าน้ำมัน ยังแล้งยังทิ้งช่วงกันยาว
ที่เออก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะที่ปลูกไป
ๆมากไปกว่านั้นอีกข้าวนาปีปีนี้ปลูกกันไม่ได้หรือปลูกกันล่าช้ามากๆหรือปลูกไปแล้วก็เสียหายมันจะปีต้นปีหน้าซึ่งเข้าสู่ช่วงการปลูกข้าวนาปังก็จะไม่มีน้ำให้ใช้อีก
ลากยาวไปเลย หนักฟัง มันจะกระทบเป็นโดมิโนต่อเนื่องไปเลยนะคะเรื่องของน้
จะเกิดอะไรขึ้นประเทศไทยเศรษฐกิจครึ่งปีหลัง
ำใช่ค่ะ
ฟังแล้วหนาว
อืม
เอากันอย่างนี้ครับ จะเครียดแล้วนะ
ปิดท้ายวันนี้
ด้วยอ่ะนะเอาคลิปเลยดีกว่า
อ่า
เอาคลิปของ มีผู้ชายคนหนึ่ง หล่อ สดหรือเปล่า
อืมยังเด็กยังเด็ก
กำลังทำให้คนไทยกลับมาแตกแยกกันอีกครั้งอย่างมากมายก่ายกองโดยเฉพาะในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์กำลัง
แยกกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์
แบ่งข้าง ยกพวกตีกันสนั่นหวั่นไหวโลกออนไลน์ก็เพราะไอ้ผู้ชายคนนี้แหละ
ตีกันในโลกออนไลน์นะคะ
และผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขากำลังจะเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ที่พารากอนฮอลล์
ใช่แล้วค่ะ Magic James The Concert นะคะ
ถูกไหมถูกไหม
ที่พารากอนฮอลล์นะคะ
อืม
วันเสาร์นี้สองรอบ
นี่ นี่คือประเด็นที่ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และและยกพวกตีกันไปฟังเสียงของผู้ชายคนนั้นสักนิดหนึ่ง ชนะ
เรามาเจอกันทุกวัน มันเป็นความบังเอิญใช่ไหม หรือฟ้าตั้งใจให้ผูกพัน ให้เรานั้นมีกันตลอดไป
เหตุผลคืออะไรมันคงไม่สำคัญ เท่าฉันรู้สึกดีเวลาอยู่กับเธอแค่เธอเท่านั้นที่ทำให้เป็นแบบนี้
เอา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 ประทานโทษฮะประทานโทษเอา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 พอเป็นไอเดียแล้วกัน
อ่า
เอ่อ
เป็นเสียงเจมส์จิกับเบลล่าลาเน
เสียงระดับ เสียงระดับนี้ ถึงขั้นจัดคอนเสิร์ตใหญ่
ใช่แล้ว
ในพารากอนฮอลล์
สองรอบ
เก็บบัตร แพงถึง หกพัน บาทเนี่ย
ตั้งแต่พันหนึ่งหกพันเลย
หรือไม่
อืม
ใบละพัน
ใช่พันไปถึงหกพันสองรอบ
เออ บ้าบ้าบอดี
ก็ถูกวิจารณ์กันเยอะ
ผม คิดไม่ถึงว่าหมาแก่ก็หยิบประเด็นอย่างนี้มาเล่นได้เหมือนกันนะเนี่ย
แต่เป็นประเด็นเข้าวิจารณ์กันในโลกโซเชียล
ขึ้นในโลกออนไลน์นะมันแบ่งเป็นสองพวกพวกหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเจมจิเวอร์ ระดับนี้ความสามารถอย่างนี้เล่นหนังว่ากันไปเถอะแต่ว่าคุณจะมาจัดคอนเสิร์ตไม่ประมาณตัวเองเลยผู้จัดการดูมั่งค่าเด็กหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ประมาณนั้นอืมแล้วก็เก็บบัตรเสียแพงตั้ง
อืม
หกพัน นะนะฮะ นักร้องระดับโลกที่มาเล่นในเมืองไทยเท่านั้นจึงสามารถฟาดถึงใบละ หกพัน ประมาณนั้นอ๋อว่ากันไป ส่วนอีกพวกหนึ่งก็บอกว่าอย่ามาแตะต้องจิของฉันนะ
เจมส์จิ อ่ะ
บางคนบอกว่า อย่ามาแตะ
ติ่ง ติ่งเจมส์จิ
อย่ามาแตะอุนจิของฉันนะ
โอ้
อ่ะบ้าบ้าบอดี
อันนี้เป็นกระแสในโลกออนไลน์นะคะ
คือมันไร้สาระแต่ว่าแต่ว่ามันกำลังบ้ากันอยู่คนไทยบ้ากันเรื่องเจมจิอุนจิอะไรเนี่ยผมก็เลยหยิบฉวยมาเล่าสู่กันฟังว่าคนไทยก็บ้าเรื่องอย่างนี้เหมือนกันเอา
อุ๊ย อ่า วันนี้หมดเวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ